แล้วบ่ เข้าบัญชีหลายแล้วมั้งเดือนหนึ่งต่อเดือน
อันนี้ของ อันนี้คลิปคลิปคลิปย่าเราจัดไก่ใต้น้ำไก่ใต้น้ำมันนี่ ยูยูดีเด้อจ้ะเด้อ โอ้อันนี้สิหมดแล้วเหลือนิดเดียว บางคนเขาบ่รู้จักไก่ใต้น้ำเป็นอีหยัง คนหูบ่ฮู้ก็มีเด้
งานคนถาม
ไปเฮ็ดในน้ำคือเป็นตาเมื่อยแท้เขาว่าหายใจบ่ออกเขาว่า
คนถาม
บอกลูกค้าบ่ต้องลากไปลงไปกินในน้ำก็ได้แล้ว
มากินอยู่นี่เลยว่าซั่นเออ
คนถามฉันอยู่ว่าลูกขายไก่ใต้น้ำแบบไหน เอากระบอกกอกไก่บ้านเฮาเหรอสมบัติ <laughs> มันคนละแบบคนคนคน
อื ม เออเมื่อวานเว้ากันกับหมู่นะไก่ใต้น้ำเป็นยังไงว่าซั่นเขาว่า
แซ่บๆจะกินบ่
นี่ ทางนี้ทางนี้จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วง มีสังขยา สังขยาฟักทอง
หนึ่งกล่องนะคะ
ค่ะเขาพอดี
ยี่สิบบาทสามกล่องห้าสิบรวมได้
ต่อมาทางนี้อีก เอายางต่อบัดนี้ บ่ได้มีเวลาก็มาแวะเด้อนี่เด้อมื้อนี้มีโอกาสได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งออกมาอยู่ดีพอดีมื้อนี้ ได้ได้มาเลาะตลาดหรือมาเซลฟีให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าถ้าไม่แน่จริงจะอยู่ยูดีนานไม่ได้ของอันไหนไม่อร่อย
แม่นแล้ว
มีแต่เจ้าเจ๋งๆเลยที่อยู่ยูดีมีแต่ของแซ่บๆทั้งนั้นเลย
แม่น มีแต่ของแน่นอนเนาะอยู่ได้เนาะ
ถ้าของถ้าของไม่แน่จริงอยู่ยูดีนานไม่ได้ อันนี้ให้เป็นแต่แซ่บพี่น้องเบิ่งเลยนี่ นี่นะคนน่ะ หมูนี่กรอบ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 เลยเนี่ย
นั่น นั่นดี ไก่ยัง บอกไก่แค่นี้ บ่
นี่แบบเป็นกล้องไว้ก็มีเป็นกล้องไว้
ไปก่อนบ่ อะไรทุกอย่าง
เลือกเลยจ้า
เลือกได้เลยนะคะ
กำลังจัดใส่กล่องพี่น้อง ขายกล่องเท่าไหร่จ้า
ชุดละหนึ่งร้อยค่ะ
ชุดละหนึ่งร้อย หมูเต็มเต็มเลยพี่น้องหมูกรอบ